สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเชียงรายเขต2ที่รักทุกท่านครับกับผมวีระสานุมิตรครับในนามของกองเลขาของการแข่งขันทักษะทางวิชาการประจำปีพุทธศักราช 2553 ในครั้งนี้ครับเราจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 กันยายนพุทธศักราช 2553 ครับ ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นในช่วง1 เดือนเราได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมครับจากทุกโรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่ครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการส่งข้อมูลในการตอบโต้ในการ ให้แสดงความคิดเห็นต่างๆเพื่อให้การจัดงานครั้งนี้ มีผลสำเร็จที่สูงยิ่งครับทุกท่านครับ ในการดำเนินการครั้งนี้ย่อมจะเกิดปัญหาและอุปสรรคอย่างแน่นอนครับสิ่งแรกที่จะเกิดปัญหาก็คือในเรื่องของดินฟ้าอากาศครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้จัดเตรียมร่มผ้ากันฝนมาในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับประเด็นที่2การปัญหาที่จะพบก็คือปัญหาด้านเทคนิคต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการรายงานตัวครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางครับทุกอย่างย่อมเกิดปัญหาอย่างแน่นอนซึ่งผมก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคงจะได้รับความกรุณาจากพี่น้องชาวเชียงรายเขต2ทุกท่านครับที่จะช่วยกันในการแก้ปัญหาจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นบางครับเพื่อให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต2ในนามของกองเลขาครับต้องขอบพระคุณทุกท่านที่จะให้ความกรุณาในการดำเนินการครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับและสิ่งที่เราจะลืมเสียไม่ได้ก็คือ โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมครับที่ท่านได้ เป็นเจ้าภาพในด้านสถานที่ดูแลรายละเอียดทุกอย่างครับจัดเตรียมทุกอย่างอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ